มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะฮะ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจากพักเบรกทีมชาติไปนะครับ ก็โอ้โหเปิดมา บิ๊กแมตช์
แดงเดือดเลย
นะฮะก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาอยู่อันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกมี 15 แต้มนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 10 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับมี 10 แต้ม แม้อันดับจะเหมือนห่างกันเยอะ แต่แต้มเนี่ยถ้าแมตช์นี้มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีการทิ้งห่าง หรือว่าจ่อตูดเข้ามาได้นะครับ
เถิบเข้ามา
ก็เกมนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเราอัดคลิปก่อนที่จะมีบทสัมภาษณ์ของกุนซือทั้ง 2 ทีม แล้วก็ในช่วงที่ก่อนหน้านี้มีเตะทีมชาติมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่แบบไม่แน่นอนอ่ะสำหรับนักเตะของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลย
อืม
อาจจะต้องรออัปเดตล่าสุดอีกทีนึงแต่เอาล่าสุดที่พวกเราหาข้อมูลมานะจากรายงานของเว็บ WhoScored นะคือลิเวอร์พูลเนี่ยเกมนี้ไม่มีไอซอนเบเกอร์นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แล้ว ส่วนนักเตะที่ต้องรอเช็คฟิตเนี่ยคือโกนาเต้กับทางด้านของร้านกาเฟนแบกเนี่ยนี่คือ 2 คนที่ใช้คำว่ามีปัญหาการบาดเจ็บจากทีมชาติมาด้วย ก็อาจจะต้องรอเช็คฟิตกันอีกทีหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะมีทางด้านของลีโอนี่แล้วก็เอกิติเก้กับเคียซ่าที่อยู่ในสถานะเช็คฟิตเหมือนกันนะครับ ส่วนผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีลิซานโดมาติเนสคนเดียวนะครับที่ WhoScored รายงานว่าน่าจะยังไม่พร้อม คือก่อนหน้านี้เหมือนจะมีรูปมาว่าเริ่มจะกลับมาแล้ว
แต่คิดว่าน่าต้องเรียกความฟิตอีกนานเลยเพราะว่าหายไปนานเลย
ใช่นะครับ หลังจากที่มีการบาดเจ็บบริเวณ ACL นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่ในสถานะเช็คฟิตก็คือมัชราอุย อันนี้ก็ลุ้นละกันนะครับ ว่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนคาดการณ์ 11 ตัวจริงเนี่ย ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นมามาดัสวินลี่นะครับ แล้วก็แนวรับมีเคอร์เคส ฟานไดโกนาเต้ แล้วก็คอนอร์แบดลีย์นะครับ คู่กลางเนี่ยคือแม็กอลิสเตอร์กับแรนกาเฟนแบกนะครับ แนวรุกเป็นกักโปสวัสไลน์นะครับ โมเมดซาร่าแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซากนะฮะ
ส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาในระบบ 3-4-2-1 นะผู้รักษาประตูเนี่ยออกสตาร์ทของเลมแมนนะส่วน 3 แนวรับเนี่ยเป็นทางด้านของโยโรเดลิกลุกชอวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นอามัดวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของดาโลคู่แดนกลางเนี่ยเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสจับคู่กับคาเซมิโร่นะส่วน 3 ตัวรุกเนี่ยเอลเบโมกุนย่าแล้วก็ทางด้านหน้าเป้าทางด้านของเชสโก
ก็เท่าที่ดูเนี่ยฝั่งของลิเวอร์พูล WhoScored คาดว่าทั้งโกนาเต้และแลนกราฟินแบกเนี่ยน่าจะพร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงณตอนนี้นะครับส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คาดเดาได้ไม่ยากหรอกกับ11ตัวจริงณตอนนี้นะเพราะว่ามันดูเหมือนจะไม่รู้ว่าเป็น
อืม
11 ตัวจริงที่ลงตัวหรือเป็น 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดเท่าที่รูเบนอโมริมจะมีแล้วนะครับณตอนนี้แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยโอเคเบนจามินเซสโกเริ่มมีประตูมาเรียกความมั่นใจมากขึ้นนะ
ใช่
ส่วนฝั่งของเลมเมนเองเนี่ยแหมนัดแรกที่โชว์ฟอร์มให้แฟนผีก็น่าจะอุ่นใจกันไม่น้อย
อุ่นใจนิดนึง
ฝั่งของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยคือสล็อตเริ่มที่จะกลับมาใช้ระบบเหมือนเดิมคือไอตัวใหม่ๆที่ ฟลอเรนเวียสหรืออะไรพวกเนี้ยที่ยังปรับตัวไม่ได้เนี่ยคือผมว่าอาจจะต้อง
ต้อง drop มั่ง
drop บ้างแล้วก็จริงๆก็เห็นตั้งแต่เกมที่เล่นกับเชลซีแล้วแหละก็จะใช้เนี่ยแหละตัวที่มันคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็โอเคหน้าเป้าตอนนี้ก็ต้องเป็นอลิซานเดอร์อิซักหากว่าฮูโก้เอกิติเก้ยังไม่พร้อมนะแต่ว่าเนี่ยแดนกลางเป็นแม็กอลิสเตอร์กาเฟนแบกโซโบเนี่ยนี่ก็คือ3แดนกลางที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นที่แล้วนะครับก็ต้องรอดูเพราะว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงของลิเวอร์พูลเนี่ยคือเรื่องของเกมรับโดยเฉพาะแบ็คทั้งสองข้างนะ
มีอาการรั่วประมาณนึง
ใช่นะครับส่วนสถิติในการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับเอา5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเอาตัดแมตช์กระชับมิตรออกไปนะ5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยคือฟอร์มค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะคือลิเวอร์พูลชนะ1เกมนะครับแมนยูชนะ1เกมแล้วก็เสมอกันอีก3เกมนี่คือผลงานที่เจอกันในระยะหลังนะครับก็ต้องยอมรับแหละว่าคือก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงที่แบบแมนยูเวลาเจอลิเวอร์พูลแล้วสู้ลำบากลำบากเหลือเกิน
เละเทะเลย
ใช่แต่ระยะหลังเนี่ยกลายเป็นว่าพอเวลาที่แมนยูเจอลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคมันก็มีเกมที่เละก็เละไปเลยแต่มักจะมีแรงเฮือกกระตุ้นขึ้นมาในการที่จะต่อกรกับลิเวอร์พูลได้ค่อนข้างดีในระยะหลังนะ
อืม
สังเกตง่ายๆเลยก็คือไอ้5แมตช์นี้เนี่ยมี2เกมนะครับที่ลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านนะครับนั่นคือ2เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอได้หมดเลยเอาอย่างเกมล่าสุดเนี่ยซีซั่นที่แล้วนะครับ 2024-2025 ก็เสมอกับลิเวอร์พูลไป2-2นี่ก็คือการันตีแหละว่าคือระยะหลังเนี่ยคงต้องมาลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะแม้ฟอร์มแมนยูอาจจะแบบก็แกว่งไปแกว่งมาอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับทางด้านของชาวบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีนะครับ
สะดุดเยอะไปหน่อย
6 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ3และแพ้ไปถึง3นะครับซึ่งไอ้3เกมที่แพ้เนี่ยคือ3เกมติดเลยนะ
ติดต่อกันเลย
นี่แหละที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าโอเคเกมที่แพ้เนี่ยจะมีแพ้คริสตัลพาเลซนะครับแพ้กาลาตาซารายแพ้เชลซี3เกมนี้เนี่ยหากจะมองในมุมที่มันแง่ร้ายหน่อยเลยก็คือมันเป็น3เกมที่ลิเวอร์พูลเล่นนอกบ้านต่อเนื่อง
อืม
ใช่แล้วคราวนี้เนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลตอนที่เล่นในบ้าน3เกมนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้หมดเก็บชัยชนะเหนือแอตเลติโกมาดริดเหนือเอเวอร์ตันเหนือเซาท์แฮมป์ตันมาได้ก่อนที่จะมาฟอร์มไม่ดีเนี่ยก็คือเกมที่เล่นนอกบ้านทั้งหมด
นอกบ้านมาเลย
และเกมนี้เนี่ยกลับมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านตัวเองเนี่ยก็ต้องรอดูนะเพราะว่าผมว่ามันมีพักเบรกทีมชาติมาคั่นเวลาช่วยอาร์เน่สล็อตพอดีให้แบบกลับไปทบทวนว่า
อ่ะเรียกสติอืม
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนแมนยูหลายคนกลัวเหมือนกันนะแบบคือมันมาพักเบรกทีมชาติในช่วงที่ลิเวอร์พูลดูความมั่นใจถดถอยเหมือนแบบให้ทุกคนได้มีเวลา reset อ่ะ
ได้เวลาพักผ่อนบ้าง
ใช่นะครับส่วนฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย6นัดหลังสุดนี่มาตรฐานเหลือเกินครับชนะ3ชนะ3แพ้3เหมือนกันนะแต่ว่านี่คือแบบชนะแพ้สลับกันแบบว่าไม่สนเลยจะในบ้านนอกบ้านเนี่ยคาดเดายากมากสำหรับแมนยูเนี่ยนะ
แต่ตามสถิตินี่คือไม่เคยชนะสองนัดติดนะ
ใช่ยังคงไม่ชนะ2นัดติดนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนแมนยูกลัวเหมือนกันเพราะนัดล่าสุดเนี่ยคือเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดใช่เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป
<laughs> ชนะมาแล้ว
2-0 นี่แหละคือปัญหาเพราะจากสถิติเนี่ยคือแบบมันไม่ชนะ2นัดติดสักทีอ่ะแม้ในเกมที่แบบว่า คือแมนยู
ควรจะชนะก็ไม่ก็เสมออีก
ใช่ก็เหมือนแบบว่าอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้นะครับก็รอติดตามดูแล้วกันคราวนี้เนี่ยในแมตช์นี้เนี่ยคิดว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจที่น่าจะต้องพูดถึงกันบ้าง
หลักๆแล้วอ่ะจุดอ่อนของแมนยูอ่ะทุกคนรู้ตอนนี้แบบรู้กันหมดแล้วยกเว้นอมรินทร์ที่ยังไม่รู้คือแดนกลาง
อืม
และยิ่งพอเป็นอ่ะถ้าตามที่WhoScored คาดการณ์อ่ะเป็นบูโน่กับคาเซนะผมบอกเลยถ้าลิเวอร์พูล press นะเละแน่นอน
<laughs> ใช่
คือคาเซอ่ะความเก่ามีจริงแต่ผมว่าร่างกายเขาไม่เก่าตามแล้วด้วย
พวกความเร็วนี่คือเห็นได้ชัดเลยนะแล้วมันกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นตัดฟาวล์แบบพรวดอ่ะเพราะตามไม่ทันอ่ะ
อืม ใช่แล้วก็พอเอาบูโน่ไปเล่นตัวต่ำเนี่ยถ้าเขาจะ play แบบว่าเขาจะเล่นเกมรุกหรือสร้างสรรค์เกมอ่ะมันก็ต้องมีการ play เสี่ยงซึ่งถ้า play เสี่ยงแล้วเสียเนี่ยคุณจะหวังให้คาเซมาช่วยตัดเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ทัน
อืมใช่นะ
ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะมา press หนักขนาดนั้นไหมให้แมนยูเล่นยากแล้วก็โหวิงแบ็กสองข้างนี่ก็คือถ้าถามผมนะรับมือกับปีกลิเวอร์พูลตอนนี้ยากมาก
ก็ต้องรอดูใช่คิดว่าสกอร์จะเป็นยังไง
ก็โดยส่วนตัวต่อให้ลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีมา3นัดนะแล้วได้พักเบรกพักผ่อนเรียกสติกันไปเรียบร้อยแล้วผมบอกว่าเกมนี้แมนยูอย่างมากสุดเลยคือเสมอได้แต่ถ้าหามองว่าใครชนะผมมองว่าอาจจะเป็นลิเวอร์พูลเฉือนไป 2-1
ซึ่งผมก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าหากว่าแมนยูจะมาเล่นที่แบบว่าจะไปสู้กับลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยผมว่าลำบากแต่อย่างที่เราต้องพูดกันเลยก็คืออาร์เน่ สล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ค่อนข้างที่จะไม่เสี่ยงไม่ได้แบบ
เล่นตามเกม
ใช่ไม่ได้บู๊สุดไม่ได้เปิดหน้าแลกกันนะเพราะฉะนั้นมันก็ตอบได้ยากว่าเกมนี้เนี่ยสล็อตจะมาแบบไหนยิ่งก่อนหน้านี้มีผลการแข่งขันที่ใช้คำว่าไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้เขากดดันมากขึ้นจนต้องไปรอดูว่านักเตะต้องตอบสนองกับแผนของอาร์เน่
จะพลาดเองหรือเปล่า
สล็อตยังไงนะครับอย่างเอาง่ายๆเลยนะเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยซาร่าก็เล่นไม่ออกแนวรุกนี่ก็เล่นไม่ออกเกมรับนี่ก็กลายเป็นว่าคือตอนแรกเหมือนจะพอใจอ่ะ
เสียสมาธิดื้อๆเลย
เหมือนจะพอใจคือไอ้ลูกที่เสียเนี่ยที่มันมีมีมฟานไดถอยอย่างเดียวอ่ะผมว่าจะโทษฟานไดอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่ามันปล่อยมาหมดแล้วอ่ะฟานไดจะมาตั้งตัวหรือจะมาเซตตัวเองเนี่ยผมว่ามันไม่ทันกับจังหวะนั้นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องความมั่นใจพอสมควรแล้วก็ปีนี้เนี่ยผมเห็นหลายคนพูดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งอินฟูสายฟุตบอลหลายๆคนพูดถึงกันก็คือพอสล็อตเนี่ยเริ่มที่จะมาทำทีมในรูปแบบที่ตัวเองต้องการมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะยังต้องปรับตัวกันหลายคนเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลชัดเจนแล้วเราว่าจะมีคนเล่นยังไงคุณจะมีเทรนท์ที่คอยทำเกมจากแดนหลังเลยคราวนี้พอไม่มีเนี่ย
อืม เปิดบอลงามๆเนี่ย
มันหายไปซาร่าพอไม่มีเทรนต์ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วก็ยังไม่แน่ยังไม่นอนอีกเพราะคอนอร์แบดลี่ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันเป็นตัวที่โอเคอาจจะต้องรอการพิสูจน์น้องยังเด็กอยู่แล้วก็ถามว่ามันแทนเทนได้มันตอบได้เลยว่าไม่ได้แน่นอน
ใช่
ใช่แล้วจะเอาทางด้านฟิมปงมาเนี่ยก็คนละสไตล์กับเทนคราวนี้เนี่ยมันก็โอเคฟิมปงเติมเกมรุกนี่คือแบบเขามีความเร็วเขามีอะไรหลายอย่างแต่พอมันยังไม่ลงล็อกกับทีมโดยรวมอ่ะมันเหมือนแบบ
ใช่
key man สำคัญน่ะตรงกลางที่จะเอาฟลอเรนเวียตมายืนก็ยังปรับตัวไม่ได้จะ
เล่นไม่ออกอีก
ใช่จะเอาฟิมปงมาทำเกมเหมือนเทนฟิมปงก็ทำแบบที่เทนทำไม่ได้อีกเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่สล็อตต้องแก้ไขต้องหาวิธีให้เจอว่าตัวที่เขาเลือกมาเนี่ยมัน แน่นอนแหละมันอย่างที่
ต้องเล่นยังไงอ่ะ
ใช่คือเราเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยคุณลงทุนขนาดนี้มันมาพร้อมกับแรงกดดันแน่นอนอะ
ใช่
ใช่อันนี้คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลหรืออาร์เน สล็อตต้องทำให้ได้นะครับส่วนแมนยูเนี่ยเกมเนี้ยผมมองออกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าหากว่ารูเบนอาโมริมไม่ดื้อแล้วคือจะไปให้เขาเปลี่ยนแผนนะผม
เน้นรับไปเลยอ่ะ
ว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เขาเปลี่ยนแผนคือแต่แมนยูเล่นเน้นรับแล้วโต้กลับคราวนี้คุนย่าเอลเบลโมมันจะต้องมีส่วนร่วมในเกมโต้กลับที่แบบ
โชว์ต้องโชว์ของแล้ว
มันจะต้องโชว์ของหน่อยแล้วเชสโก้เนี่ยต้องเก็บบอลให้ได้บอลต้องไปถึงเขาแล้วให้เขาได้มีส่วนร่วมกับเกมหน่อยผมรู้สึกว่าพอเชสโก้ไปยืนข้างหน้าเหมือนทุกคนมันมองโบรอะมัน ไม่ค่อยสนใจเชสโก้อะ
มองเหมือนตัวเล็กอะทั้งที่ตัวโคตรสูงเลยนะ
ทั้งที่แบบเฮ้ยคุณจะเล่นเกมโต้กลับเนี่ยคุณต้องมีเชสโก้เก็บบอลปุ๊บเฮ้ยคุณย่าเอเบโมหรือแม้กระทั่งวิงแบ็กสองข้างเนี่ยเติมขึ้นไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจบคมไม่คมว่ากันอีกเรื่องนึงแต่มันต้องแบบมันต้องมีวิธีการเล่นหน่อยอ่ะ
เก็บบอลให้ได้ก่อนอะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะทั้งผู้รักษาประตูของทั้ง2ทีมเลยผมสนใจมากว่าแต่ละคนจะโชว์ฟอร์มยังไงในเกมนี้แต่ผมว่าเป็นเกมที่อึดอัดผมว่าเป็นเกมที่อึดอัดแน่ๆเพราะแมนยูเองก็ใช่ว่าจะฟอร์มดีแม้ก่อนหน้านี้จะเก็บชัยชนะมาได้ส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยนี่คือจุดที่ต้องรีบแก้ก่อนที่จะเสียหายหนักไปมากกว่านี้เพราะหายไป3เกมเนี่ยโอ้โหความมั่นใจโดนโถมพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าหากว่ามองถึงชัยชนะผมก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านที่ลิเวอร์พูลมากกว่า1แหละตัวสำรองการสับเปลี่ยนหมุนเวียน
ใช่ มีหมุนเวียนเยอะกว่า
ใช่นะครับแล้วก็แมนยูเองเนี่ยผมว่ามันยังปะติดปะต่อไม่ค่อยได้แต่ไม่แน่หากว่าเกมโต้กลับลงล็อกแล้วโป้งสวนโป้งสวนเนี่ยอาจจะทำเหมือนกับที่เชลซีทำก็ได้นะ
มีสิทธิ์เหมือนกัน
ใช่นะครับก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ คิดเห็นยังไงว่าสกอร์จะจบเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะโดยเฉพาะแฟนๆทั้ง2ทีมนะครับมีอะไรเสริมเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มากันได้นะฮะและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ